สวัสดีค่ะ โฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ สินค้าอยู่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ ท่านใดว่างนะคะ สนใจมาแวะเที่ยวได้นะคะ นี่นะคะไส้ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ราคาก็เหมาะสมกับสินค้านะคะ ราคาสามารถซื้อหากันได้นะคะ นี่ค่ะ ราคาไม่ไม่ขึ้นป้ายแบบนี้นะคะ ขึ้นป้ายตรงๆค่ะ ราคาเท่าไรก็ตามป้ายเลยนะคะ วันนี้ในโอ่งมีอะไรคะ
มีหางมีหมูมี
มีหาง มีหูหมู มีหูเหรอคะ เดี๋ยวขอขอชมในโอ่งหน่อยนะคะ อันนี้ในโอ่งนะคะ ห้อยค่ะ ห้อย ห้อยรอบๆเลยค่ะ นี่นะคะ ร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ ห้อยสวยๆเลยค่ะ เป็นพวงเลยค่ะ ยืนตรงนี้ก็หอมนะคะ กลิ่นโชยมาเตะจมูกหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เลาะดำๆออกนะคะ ร้านแอนคอหมูย่างนะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ
อันนี้อะไรไหมน่ะ
เนื้อหมูครับ อบจนแห้งแล้ว ออกตัวเดิม
นี่นะคะ สุกเหลืองกำลังน่าทานเลยค่ะ เอาลงจากเตานะคะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิป ต่อต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ